เอาไม้
ตราบใดที่ขาดอาหารครับ มันสิ
ใส่สองชั้น
บ่คือผู้อื่นคือมันสิตาย
สอง
สองอัน
ครับ มันสิตาย
สลับกันนะ
ให้สังเกตเอานะครับ เพราะว่าข้อสังเกตผมมีหลายอัน บรรดาผู้ที่อยากเลี้ยงแบบธุรกิจกะ
แบบสมจริงหรือว่าแบบสมปลอมเนี่ย
ให้เบิ่งเอา นะครับต้องตั้งใจเฮ็ดจังใด ต้องตั้งใจเฮ็ดจังใด สองกล่องนี่
มาดิ มันจีได้
สองกล่องนี่
ทำไมลื่นจังเลย
ตีเป็นเลนครับ40,000เงิน
ร้านขนมฉัน
ที่เป็นเด่น
ครับเรียน40,000เงิน ถ้าผู้ใด ลงมือที่เรียกว่าซื้อไข่กิโลนึงไปเลี้ยงบ่
อืม
มีคนงานอยู่คนถามก่อนครับคันคนงานบ่พอนี่อย่าเฮ็ด
นี่แล้ว
อ๋อมันเด่นใช่ไหม
ของผมคนงานตัดหญ้า6คนครับ เก็บไข่4คน แพ็คของ1คน ตรวจสภาพของอีก2คน ผมมีหน้าที่บรรจุไข่สาวลี่มีหน้าที่เฮ็ดบัญชีอย่างเดียว จะว่าเบิดทุกคน นี่ครับของสิ่งที่หลายคนว่าอยากเฮ็ดอยากเฮ็ด ให้คำนวณเบิ่งใดครับคำนวณวิธีการ ไข่4ฝัก 1 2 3 4ฝัก ถ้าฝักหนึ่งมีอยู่ประมาณ70-80ตัวเนาะ80 8 8 4 32ประมาณ320ตัวอันนี้เอาแบบตัวเนี้ย320บาทนี้มาคำนวณอีก320ตัวถ้าจับคู่สิได้150คู่แม่นบ่พอ150คู่นี่สิได้ไข่3ขีด น่าคิดว่า ถ้า150คู่ได้ไข่3ขีดแล้วอยู่นี่มันสิมีจักคู่จะว่า เพราะฉะนั้นถ้า300คู่ก็ต้องได้ไข่6ขีดเฮ็ดเกือบครึ่งโล ครับเพราะฉะนั้นคนเป็นหยังคือขายเป็นคู่คู่ละ10คู่ละหยังก็ขายได้ ครับอยู่นี่ผมมีข้อมูล ผู้ใดเบิ่งคลิปผมเด้อ สิฮู้ข้อมูลเกือบคู่อัน ที่ย่างเขามาเบิ่งในคอกนี่นะครับ ทั้งเบิด20คอกนี่ สิบ่คือกันแม้แต่คอกเดียว สังเกตบ่ครับ สังเกตบ่
บ่
นี่ครับคนเข้ามานี่บ่ได้สังเกตเพราะว่า บ่ได้ฟังผมอธิบายมีแต่เขาไปเบิ่งมีแต่อ่อนซ่อน คือผมมีคอกเดียวอยู่นี่ มาเห็นมาท่านบ่ บ่ท่านผมมีคอกเดียวเด้ แต่ว่าตื่นขึ้นยามมื้อเช้ามาผมสิได้3คอก ยามมื้อแลงคนกลับบ้านปั๊บเหมือนเช้ามาผมอีก3คอก ผมใช้เวลา5มื้อ15คอกคนจังมาแต่ละมื้อบ่คือเก่า มามื้อนี้เดี๋ยวมื้อแลงสิเพิ่มอีก2คอกรวมแล้วสิเป็น23คอก เพราะข้อมูลแต่ละมื้อบ่คือกันครับผมเฮ็ดไว้ให้คนถาม ตัวนี้นี่ถามได้ก็คือ โตมัน8ขีด นี่ครับ8ขีด8ขีดเนี่ยไข่โลนึงเลยเด้ เห็นว่าครับ กลับไปเบิ่งคอกนั่นคอกอยู่กลางคอกอยู่กลางนั่น3ขีด บ่แม่น3ขีดนี่เด้3ขีดโต มืออายุเขา17มือ เห็นไหมครับ อายุ17มือผม เอามา3ขีด ได้ไข่2โล4ครับตอนนี้ แต่ละข้อผมมีข้อมูลเบิด ข้อนั้น3ขีด3ขีด3ขีด รวมแล้วได้ข้อละโลกว่าตอนนี้ ถ้า20ข้อเป็นจักโลพะไงวะ
โอ้ละ3 ขีด
คอกละโลครึ่ง
โอ้ละโล
ถ้า 20คอก
โอ้มันก็หลายขีดนี่มันก็หลายโลอยู่เนาะ
จังสั้นล่ะวิธีคิด
ก็ ขอถามบ่าวนวยนะครับไอ้
ว่า
ปัญหาหลักๆของตั๊กแตนที่เราเลี้ยงนี่ปัญหาที่มัน สาเหตุที่มันบ่รอดนี่มันเป็นอิหยังแหน่ปัญหาหลักๆเกี่ยวกับอาหารบ่
อาหารครับ ครับ
อืม
พอตั๊กแตนคนแนมขามอย่าลืมมามันกินแล้วก็ขี้ กินแล้วก็ขี้เพราะฉะนั้นขาดอาหารช่วงใดช่วงหนึ่งครับจบเกมเขา
โอ้ขาดตอนบ่ได้
บ่ได้ครับ
ต้องต่อเนื่องตลอด
แม่นครับคนที่คุยน้ำผมบ่คุยพอตั๊กแตนผมให้ยาพ้นแล้ว คันให้ยาแล้วมานั่งคุยกันได้เบิด
โอ้
สังเกตว่าคนมาผมบ่ได้คุยผมตั้งหน้าตั้งตาให้เขากินอย่างเดียว
อืม
เพราะเขากินแล้วเขาขี้ออก
อืม
กินแล้วก็ขี้ออกมันเป็นดูดซึมผ่านเขาเป็นแมลงที่อายุสั้นเขาต้องกินฟ้าวให้กินฟ้าวแง่ฟ้าวกินฟ้าวแง่ฟ้าวกินถ้าเขาขาดช่วงล่ะ
จักมื้อคือว่าจักมื้อ ถ้าเขาบ่ได้กินหญ้าจักมื้อ
บ่จักมือครับแค่ชั่วโมงนึงปัญหาเปลี่ยนเลยครับโลกแตกเลย
โอ้นี่ครับคือปัญหาเนาะ
หน้าฮ้อนนี่ผมมีน้ำพ่นนี่พร้อม ลางคนแนมตั๊กแตนข่อยคือบ่ใหญ่ไปถามว่าเจ้าให้ยามันบ่
อืม
ข่อยให้อยู่มื้อเช้าโอ้ยมันคนละเรื่องผมนี่ต้องนั่งเฝ้า
อืม
เบิ่งอีกจังหน่อยมันควรสิเบิดเบิดนี่ก็ต้องสังเกตว่ามันนอนหรือมันนั่งกินคันนั่งกินนี่คือมันกินคันนอนนี่ หนึ่ง บ่อิ่มก็ฮ้อน ตั๊กแตนฮ้อนนอนนะครับเพราะฉะนั้นต้องน้ำไปพ่นให้มัน ให้เฮาสังเกตเฮาครับถ้าอุณหภูมิประมาณ38 40เนี่ยเฮาตับแตกเด้ เฮาว่าเฮาฮ้อนต้องย่างหาตั๊กแตนเลยครับเดี๋ยวมันนอน มันสินอก
คือวิธีแก้ปัญหาคือพ่น
พ่นน้ำครับ
น้ำให้มันเย็นขึ้น
แม่นอยู่ในคลิปผมเขียนว่าอาบน้ำให้ตั๊กแตนคนหัวขวนว่าซั่น้
อืมโอ ครับๆๆๆ
อาบไปเบิ่งใน EP ต่างๆอาบน้ำให้ตั๊กแตนนั่นคือ มันมีอาบน้ำยามกลางคืนอาบน้ำช่วงบ่าย อาบน้ำช่วงแลงไปหยังที่ ถ้าเขานอนเขาต้องการสดชื่นพ่นข้างนอกก็ยังดีครับอย่าลืมว่าผ้ามันถือแดดเบิดมือมันร้อนเด้
อืม
เขาต้องพ่นน้ำพ่นร้อนมันเย็น มันติ่งเรื่อยๆขึ้นมานั่นละจังให้ยา ครับเขาต้องเข้าใจมันว่ามันอยู่ในสภาพใดครับ เขาหูกับมันเห็นได้ยามมื้อแลงนี่ ทุ่มหนึ่ง พ่นน้ำ เอาปอกกี้ก็ได้ คันผู้มีหน่อยปอกกี้เพราะงั้นคือพ่นน้ำ ธรรมชาติตั๊กแตน1 ทุ่ม6 โมงแลงมันสิเริ่มออกมากินหญ้าแม่นบ่แม่เฮาไปไต่ตั๊กแตนเฮาไต่ทุ่ม2 ทุ่มบ่นั่นคือช่วงน้ำหมอกออก น้ำหมอกออกเขาต้อง เฮ็ดให้ขึ้นน้ำหมอก
พ่นเขาในกรงมาเลยบ่ครับ
แม่นครับ
อ๋อ
ถ้าถือหญ้ามันก็คิดว่าหมอกมันมากิน
ครับ
นี่ธรรมชาติอย่างหนึ่ง สอง ตี 3ตี 4นี่มีหมอกเด้
อืม
ตี 3ตี 4มีหมอกมันสิขึ้นมากินหญ้าอีกเทื่อนึงแล้วสิกลับไปวางไข่
อืม
ตี 4ตี 5มันสิวางไข่อย่างเช่นกบตี 5จับคู่วางไข่
อืม
ตั๊กแตนก็สิลากท้องวางไข่ตี 5ถ้า6 โมงเช้าเขาไปเห็นครับ มันยังแท่งก้นอยู่ในดินอยู่นี่ แท่งจนจำเลยเห็นแต่หัวกระดอน มันแท่งครับ ไห้ไส้ต้องไห้ไส้สูงเพราะเวลามันแท่งมันลงอยู่พี่ มันสิได้ไข่ฝักยาวแต่ว่าไข่ผมคอกชุดหลังๆนี่สิได้ไข่ยาว สิได้ไข่ใหญ่ เบื้องนี่ผู้มาเก็บไข่ข้าเจ้าดีใจเพราะผมมีอาหารเสริม
อืม
สูตรบ่าวนวยกลับไปเบื้องในคลิป อาหารเสริมตั๊กแตนนะครับ
อืม
พอเขาต้องการโปรตีนเพิ่มยาที่ผมเลี้ยงนี่เป็นยานรกจักรพรรดิ ยาตัวนี้มันมีเปอร์เซ็นต์โปรตีนเกือบ 12% โปรตีนทางพืช ครับพันธุ์นี้มันอวบน้ำ ถ้าเขาเอาใบสดครับตั๊กแตนกินดีๆถ้าเขาอยู่นะครับผมอยู่เนี่ยผมมักตัดยังก็เว้น ยังก็เว้นผมมันมักตัดยังไม่เลี้ยงผมมักไปตัดหญ้ากับตัดยามมื้อเช้ายามมื้อเช้ามันสิกรอบน้ำใบม่วนผมสิฉีกใบมันยัดใส่กระสอบเวลาเขาซีดให้ไก่โอ้ให้ตั๊กแตนเนี่ยมันเฮ็ดง่าย มันเบาครับมัน หน่อยหาขาด สิบอย่าให้ล่ำคันล่ำนี่เห็นบ่ครับบางฟาร์มเขาให้เป็นล่ำ การโยนงาเนี่ยครับนั่นคือเจ้าขาตั๊กแตน
นั่นแหละเรามันใหญ่เนาะมันก็สิถือเขา
อืม
คนบ่คิดว่าปัญหาหนึ่งตั๊กแตนขาหลุด
โอ้
นะครับ ตั๊กแตนบ่ขึ้นขอบนั่นคือตั๊กแตนขาหลุดมันพิการแล้ว
อืม
นะครับมันพิการเขาก็ต้องเบิ่ง ครับเขาเบิ่งต่างๆของมัน ของผมครับ เริ่มเมื่อแรก25วันออกปีกหมด25มื้อออกปีก30มื้อจับคู่แล้ว33มื้อจับไข่ นะครับข้อมูลล่าสุดของผมคือ25วันออกปีกหมด กลับไปเบิ่ง25วันสนั่นคอกอยู่ใน EP นั่น แล้วก็25วันออกปีกแล้วก็จับคู่30วัน33มื้อจับไข่เทื่อแรกครับ นี่คือสถิติมัน เขาก็เฮ็ดไว้ ประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นคันที่ต้องการจะเลี้ยงตั้งแต่นี้ ศึกษา วิถีชีวิตนะ
บาท่านี้ไผสนใจอ้าวไผสนใจ มาติดต่อจังได
สนใจ
มาที่ไสเบอร์โทรศัพท์ฝากไว้ในคลิปครับ
ตั๊กแตนติ โทรศัพท์โทรที่ 098 453 0827 098 453 0827 แต่ถ้าติดตามอีหลีครับพี่น้องเบิ่งใน YouTube บ่าวนวยชาแนล ครับโฆษกรูปหล่อแห่งเมืองยโสธร บ่าวนวยชาแนลถ้า Facebook อำนวยโกนตะสิงห์ TikTok เขาเขียนว่าคำหยาง นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เห็นบ่าวนวยใน YouTube บ่แปลกตาครับ ผมเฮ็ดคลิปสด ผมเฮ็ดคลิปเริ่มแล้วก็เฮ็ดคลิปจบเองบ่มีตัดต่อนะครับผิดถืออยู่ในหันเลยนะครับ ขอบคุณพี่น้อง อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้บ่าวนวยนำอยู่หม่องใดก็แล้วแต่หากจะเลี้ยงตั๊กแตน สนใจอาชีพเสริมมาซะ มาหาผมมาคุยกันนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ทั่วประเทศผมมีคอกชุดนอนหน้า ผมมีไข่ผมมีอุปกรณ์การเลี้ยงตั๊กแตนส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับ
อ๋อ นอกจากขายไข่ตั๊กแตนแล้วยังมีอุปกรณ์ทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
โอเคครับ
ผู้ที่แวะมานี่ซื้ออุปกรณ์ครบ
ครับ ครับครับ
นะครับ ท่านที่
ขอบคุณบ่าวนวยหลายๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ